อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่2ครับกับรายการสร้างบ้านด้วยอิสลามนะครับซึ่งประเด็นที่ค้างไว้เมื่อสักครู่ก่อนที่จะเบรกนะครับเราคุยค้างกันถึงในเรื่องของสิทธิภรรยาที่จะต้องมีต่อสามีนะครับนอกจากการปฏิบัติเชื่อฟังสามีนะครับพอเวลาอยู่บ้านเนี่ยก็จะต้องมีหน้าที่ในการดูแลบ้านด้วยนั่นคือการเลี้ยงดูลูกนะครับแล้วก็ดูแลบ้านนะครับในขณะที่สามีอาจจะอยู่หรือไม่อยู่บ้านด้วย
ครับ
ประเด็นนี้มันยังไงบ้างครับเราจะต้องมอบภรรยาจริงๆสามีก็ต้องดูแลลูกเหมือนกัน
ใช่
แต่ทำไมถึงพูดถึงเป็นประเด็นหลักสำหรับภรรยาเลยครับ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยคือสรีระหรือว่าร่างกายที่ผู้หญิงความละเอียดอ่อนทางด้านอารมณ์เนี่ย
ครับ
ตรงนี้เนี่ยผู้ชายมาทำหน้าที่ตรงนี้เนี่ยยากกว่า
อืม
ผู้หญิงเนี่ยอัลลอฮ์ได้สร้างมาคือหนึ่งคือมีน้ำนมเป็นผู้ตั้งครรภ์ความ
ครับ อืม
ผูกพันถึงแม้ว่าเราจะมีความผูกพันกับลูก
ครับ
แต่เชื่อแน่นอนว่าผู้เป็นแม่เนี่ยผูกพันมากกว่า
มากกว่า
การเหน็ดเหนื่อยขณะตั้งครรภ์
อืม
ขณะที่แม่ต้องให้นมลูกคือความเป็นห่วงแม่เนี่ยมีเยอะกว่าลูกเนี่ยแน่นอนนะฮะ
ครับ อืม
แล้วก็อย่างที่เราบอกว่าวาลิดาตุยุรดิอานะอาลาดะฮุนฮาวไลนกามิไลคือให้นมเนี่ย2
อืม
ปีเต็มๆเลยมากกว่านั้นหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่ากุลลุกุมรออินวะกุลลุกุมมัสอูลุนอัรรออียะติทุกคนมีหน้าที่ต้องระวังรักษาและรับผิดชอบ
อืม
และต้องถูกสอบสวนจากหน้าที่ที่รับผิดชอบนั้น
อืม
และนบีก็บอกหลายหน้าที่หนึ่งในนั้นนี่คือวัลมัรอะตุรออียะตุนอะลาอะฮลิบัยติซาวจิฮา
อืม
วะวะลาดิฮิวะฮิยะมัสอูละตุนอันฮุม
อืม
ก็คือผู้หญิงเนี่ยมีหน้าที่ต้องดูแลเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับที่บ้านของสามีและเกี่ยวกับลูกๆของสามีด้วยก็คือลูกๆของนางเองด้วยแหละ
อืม ครับ อืม
แล้วก็นางจะต้องถูกสอบสวนตรงนี้ คืออิสลามเนี่ยได้แบ่งหน้าที่ครับอาจารย์บุคอรีว่าคือหน้าที่หลัก
อืม ครับ
ไม่ได้หมายถึงว่าห้าม ไม่ให้ใครเนี่ยมาเหลื่อมล้ำกันเลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่แต่คือหน้าที่หลัก
ครับ อืม
คือ สามีคือหาเงินมาไม่ใช่ภรรยาจะช่วยหาเงินไม่ได้
อืม อืม
หน้าที่หลักภรรยาคือดูลูกไม่ใช่สามีจะช่วยดูลูกไม่ได้
ครับ
ก็คือต่างคนต่างช่วยแต่ว่าให้รู้หน้าที่หลักซึ่งกันและกัน
อืม
มีคนเขาอาจจะกล่าวหาว่าอิสลามเนี่ยทำลายครึ่งหนึ่งของสังคม
ยังไงครับ
ก็คือให้ผู้หญิงเนี่ยจำเป็นที่จะต้องอยู่ที่บ้านจริงๆอิสลามไม่ได้บอกว่าจำเป็นนะก็คือ
อืม
สมควรที่จะอยู่ที่บ้านแต่ถ้ามีเหตุเนี่ยก็สามารถที่จะออกได้
อืม
เขาบอกว่าอิสลามเนี่ยทำลายครึ่งหนึ่งของสังคมคือให้เฉพาะผู้ชายออกมาทำงานนอกบ้าน แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยต้องอยู่ในบ้าน
อืม ผู้หญิงเป็นจำนวนมากเลย
เป็นจำนวนมากเลยคือต้องอยู่ในบ้านแต่อิสลามบอกไม่ใช่
ครับ อืม
คือเราเนี่ยแบ่งหน้าที่กันมากกว่า
ครับ
คือเรามองว่าคนที่จะเติบโตขึ้นมาเนี่ยจำเป็นที่จะต้องถูกอบรมมาจากผู้เป็นแม่เนี่ยสำคัญที่สุดเลย
อืม ครับ
และไม่ใช่ว่าถ้าผู้หญิง อาจจะละเลยตรงนี้หรือว่าไม่ดูแลตรงนี้เนี่ยแล้วใครล่ะจะเป็นคนที่ดูแลคนที่เป็นตัวน้อยๆเนี่ย
ครับ อืม
ที่อยู่ในบ้านก็ไม่มีคนที่ดูแลดังนั้นอิสลามจึงแบ่งหน้าที่กัน
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็คือมันก็ต้องช่วยเหลือจุนเจือซึ่งกันและกันทั้งสิ้นเลย
ครับ
นะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าหากเรา แบ่งหน้าที่หรือว่ารู้จักสถานะของตัวเองเป็นอย่างดีเนี่ย
ครับ
โอกาสที่เราจะไป พลาดทำความผิดหรือโอกาสที่เราจะไปทำลายโครงสร้างของสังคมก็มีน้อย
อืม
อย่างเช่นบางคนช่วงตั้งแต่ก่อนแต่งงานแล้ว
ครับ
เข้าใจผิดคิดว่า สถานะของตัวเองเนี่ยเขาตีโจทย์ไม่แตกว่าเราต้องทำยังไง
อืม
อัลลอฮ์สอนว่าศาสนาสอนว่าเราต้องรักษาตัวเอง
ครับ
ให้อยู่ในกรอบคันลองที่อัลลอฮ์ได้กำหนดเอาไว้
อืม
อย่าไปล่วงละเมิดผู้หญิงอย่าไปแม้จะเป็นเพียงการมองการจับเนื้อต้องตัวหรือว่าการทำซีนาก็ตาม
ครับ
ศาสนาในห้ามตรงนี้
อืม
แต่เราไปทำหน้าที่ผิดคือเราไปกังวลกับสิ่งที่เป็นหน้าที่ของอัลลอฮ์หน้าที่ของเราคือเลือกบุคคลที่ดีให้กับเรา
ครับ อืม
หน้าที่ของเราคือรักษาตัวเอง
อืม
เราไม่รักษาตัวเอง
ครับ
แต่เราไปคำนึงว่าไอ้คนนี้เนี่ยกลัวจะไม่ได้เป็นคู่ครองของเรา
อืม
ไปทำผิดหน้าที่ก็เลยเกิดปัญหาในสังคม
อืมครับผม
นะฮะก็เหมือนกันฮะเวลาที่เราจะ ดูในการสร้างครอบครัวเหมือนกันถ้าบอกว่าผู้ชายไปเชื่อฟังผู้หญิง
อืม
นี่ก็กลับโครงสร้างกันละ
ใช่ผู้หญิงเป็นผู้นำ
พอผู้ชายไปเชื่อฟังสิผู้หญิงเป็นผู้นำพอผู้หญิงเป็นผู้นำเสร็จผู้หญิงคือการตัดสินใจเนี่ยไม่เหมือนผู้ชายแน่นอน
ครับ อืม
จะไม่ทราบอาจารย์บุคดีเคยเห็นหรือเปล่าเวลาขับรถเนี่ยอาจจะมีผู้หญิงที่ขับรถ
ครับ ครับ
แล้วก็ถ้าขับแบบว่ามันดูไม่ค่อยทะมัดทะแมงเท่าไหร่
จะเดาได้เลย
เดาได้เลยหันไปผู้หญิง
อาครับผม
ก็จะมีคำพูดแบบนี้คือเราไม่ได้ดูถูกผู้หญิงแต่ว่าผู้หญิงมีงานที่เหมาะสมกับพวกเธอเนี่ยมากกว่าและพวกเธอทำได้ดีกว่าผู้ชายในหลายอย่าง
ใช่ครับ จะให้ผู้ชายมาเป็นแม่เนี่ย ทำไม่ได้
ทำไม่ได้
ทำไม่ได้นะครับยังไงก็ไม่ได้นะครับถึงแม้ว่าผู้ชายบอกว่าไม่เป็นไรถึงแม้ว่าแม่เป็นผู้ที่ให้นมบุตรได้นะครับผู้ชายก็เตรียมเลยไปซื้อนมมาชงนะครับแล้วก็ให้นมจากนี่จากอกนี่แหละนะครับอุ้มอยู่กับอกแล้วก็ให้นมเนี่ยถามว่าความรู้สึกมันเหมือนกันไหมมันไม่เหมือนกันนะครับแล้วจะมีผู้ชายคนไหนที่สามารถตั้งครรภ์แทน
แล้ว
ผู้ที่เป็นแม่ในการตั้งครรภ์ได้ก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับที่เราจะต้องคำนึงถึงหน้าที่ของเราด้วยภรรยาสำคัญมากนะครับที่จะต้องคำนึงว่าตัวเองเนี่ยคือผู้ที่จะต้องดูแลบุตร นะครับดูแลในที่นี้ก็คือทุกอย่างเลยนะครับเพราะในหะดีษก็บอกด้วยนะครับว่าจะต้องถูกสอบสวนในเรื่องดังกล่าวนี้ด้วยนะครับแต่ถ้าหากว่าเราทำหน้าที่ตรงนี้ไม่สมบูรณ์แต่มัวแต่ไปคิดถึงเรื่องงานนะครับเรื่องงานก็ไม่ผิดนะครับหมายถึงว่าภรรยาจะช่วยสามีในการที่จะหาเงินเนี่ยมาช่วยดูแลครอบครัวจุนเจือครอบครัวเนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดแต่หน้าที่หลักสำคัญที่สุดนะครับเพราะถ้าหากว่าเรามัวแต่ห่วงในเรื่องของงานเนี่ยโอ๊ยเดี๋ยวกลัวงานเสียต้องไปดูแลงานนะครับจนกระทั่งทำให้การดูแลลูกเนี่ยเอาใครก็ไม่รู้มาดูแลลูก
จุนเจือครอบครัว ไม่ผิด เอาอยู่ไปแล้ว
บางทีก็เป็นคนที่ภาษายังพูดคนละภาษาเลยนะครับแต่มาดูแลลูกแล้วเขาปลูกฝังอะไรให้กับลูกของเราบ้างเนี่ยเราก็ไม่รู้นะครับเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากนะครับบางบ้านเนี่ยมันมีปัญหาอย่างนี้ครับอาจารย์นาอีมบางบ้านเนี่ยพ่อแม่เนี่ยนะครับดูแลลูกมาอย่างดีเลยคอยปลูกฝังลูกคอย ป้อนกุรอานให้กับลูกฟังตลอดเลยแต่พอพาลูกไปอยู่กับญาติเนี่ยแล้วก็ไม่ได้บอกกับญาติไว้ ว่าเราเลี้ยงลูกด้วยกับกุรอานนะไปถึงปุ๊บย่าก็เปิดโทรทัศน์เลย เปิดเพลงเปิดโทรทัศน์จนกระทั่งเด็กๆที่เขาถูกดูแลมาอย่างบริสุทธิ์เนี่ยเขาจะต้องไปเปื้อนกับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับดังนั้นบุคคลที่จะต้องดูแลลูกที่ดีที่สุดก็คือแม่
คนใกล้ชิด
นะครับก็คือภรรยานั่นเองนะครับที่จะต้องใช้เวลาใช้สิทธิ์ของเราเนี่ยนะครับในการดูแลลูกให้มากที่สุดแต่ถ้าหากว่ามันไม่ได้จริงๆก็ต้องบอกกับคนที่จะมาดูแลลูกเราด้วย
ใช่
ว่าสมควรที่จะป้อนอะไรให้กับลูกของเรา
มีคำพูดหนึ่งครับผมรู้สึกประทับใจเขาบอกว่าทุกความสำเร็จของผู้ชายเนี่ย
ครับ อืม
มีผู้หญิงเนี่ยอยู่เบื้องหลังเสมอ
อืมชัดเจนเลย
คือผู้หญิงจริงๆแล้วบทบาทของเธอเนี่ยมีสูงส่งมีความสูงส่งมาก
ครับ
คือผู้หญิงที่เลี้ยงดูลูกมาจนกระทั่งลูกเป็นใหญ่เป็นโตในสังคมเนี่ยคือเราจะลืมไม่ได้เลยคือหนึ่งผู้เป็นแม่เนี่ยคือผู้ที่เลี้ยงดูเข้ามาเนี่ยเราลืมไม่ได้เป็นอันขาด
อืม ครับ
แล้วก็หลังจากแม่ถัดจากแม่มาก็คือผู้ที่เป็นภรรยาเนี่ย
อืม
ก็คือสามีหรือว่าคนที่ออกมาอยู่สู่สังคมเนี่ยคือบางทีสังคมอาจจะรู้จักแค่ตัวสามีแต่ภรรยาที่บ้านเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้จัก
ครับ อืม
ทั้งที่เป็นผู้ที่มีบทบาทเนี่ยมาก
อืม
ลูกที่เติบโตขึ้นมาอย่างดีเนี่ยคือคนอาจจะชมเชยอาจจะไม่รู้จักผู้เป็นแม่ที่คอยดูแลเข้ามาดังนั้นเนี่ย
ครับ
ทุกความสำเร็จคงไม่ไกลนักที่คำพูดเนี่ยทุกความสำเร็จของผู้ชายเนี่ยคือมีผู้หญิงอยู่เบื้องหลังเสมอ
ครับ อืมครับผม
นะฮะ ดังนั้นเนี่ยคือถ้าเราให้ความสำคัญกับสิ่งที่อิสลามให้ความสำคัญเนี่ยถูกต้องอินชาอัลลอฮ์มันก็จะออกมาสวย
ครับ
ก็อย่าไปเข้าใจหรือว่าถูกให้สังคมหรือว่าศัตรูอิสลามเนี่ยมาหลอกว่าคือต้องออกไปทั้งหมดเลยให้มันเท่าเทียมกันทั้งหมดเลย
อืม อืม
โดยที่เขาเนี่ยมองคือเหมือนกับคนที่เป็นอัมพาตคือมองไปแค่ฝั่งเดียว
ครับ
ว่าสังคมมันต้องมีงานต้องมีอะไรทั้งหมดเลยแต่เขาลืมไปมองว่าแล้วที่บ้านแล้วใครจะเป็นคนที่ช่วยดูแลหรือว่าช่วย support ตรงนี้นะฮะดังนั้นเนี่ยเราให้อยู่ตรงกลางที่ศาสนาอิสลามเนี่ยสอนไว้
อืม อืม
อย่างที่บอกว่าเราไม่สุดโต่งจนเกินไปไม่ใช่บอกว่าห้ามเลยเด็ดขาดอันนี้ก็ไม่ใช่
อยู่บ้านเลยนะห้ามออกไปไหนเลยนะ
อันนี้
ทำอะไรไม่ได้เลยครับอืม
ก็สุดฝั่งหนึ่งนะแต่ที่บอกว่าต้องออก
ตลอด
ทุกวันออกตลอดโดยที่ไม่มีเหตุจำเป็น
ครับ
ก็อีกสุดไปอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกัน
อืมไม่ใช่เหมือนกันนะครับเรื่องของการดูแลบุตรเนี่ยชัดเจนแล้วว่าหน้าที่หลักๆคือภรรยานะครับหรือผู้ที่เป็นแม่นะครับดูแลลูกให้ดีที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้แต่นั่นคือบุคคลที่มีบุตรนะหมายถึงว่าชีวิตหลังแต่งงานสำหรับคู่ที่มีบุตรแล้วนะครับสำหรับคู่ที่ยังไม่มีบุตรเนี่ยนะครับสิ่งที่จะต้องคำนึงนะครับนอกจากในเรื่องของบุตรในเรื่องของการดูแลในเรื่องนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีสิ่งสำคัญคือสมมุติภรรยาอยากจะเป็นบุคคลที่เคร่งครัดเนี่ยสามีก็ออกไปทำงานแต่สามีเงินเดือนน้อย
นะฮะ
อาจารย์อีมีข้อแนะนำยังไงครับสามีเงินเดือนน้อยเนี่ยแล้วก็เอามาเลี้ยงดูภรรยาเนี่ยนะครับก็ในใจก็นึกไม่พอใจเอ๊ะทำไมสามี ทำงานแล้วก็เงินเดือนน้อยแล้วก็ไม่มีอะไรจะมาเลี้ยงเราอย่างเงี้ยนะครับมีข้อแนะนำอย่างไรกับภรรยาที่กำลังประสบกับในเรื่องนี้อยู่หรือว่าสามีที่ ทำหน้าที่ในตรงนี้อยู่ครับอาจารย์อีมครับ
ครับจริงๆแล้วเนี่ย ก็อย่างที่บอกว่าไม่ใช่เป็นที่ต้องห้ามโดยตรงหรือว่าห้ามอย่างเด็ดขาด
ครับ
ไม่ให้ทำงานแต่กรณีที่ถ้าทำงานแล้วไม่บกพร่องในหน้าที่ของบ้านคือหน้าที่หลักคือหน้าที่ที่บ้านใช่ไหมฮะแต่ว่าหน้าที่ที่จะคอยเสริมหรือคอยช่วยเหลือจุนเจือตรงนี้เนี่ยถ้าสามารถทำได้ก็โอเค
ครับ อืม
อยู่ที่การตกลงคือคนที่มี สามีแล้วเนี่ย
ครับ
เงื่อนไขอาจจะมากกว่าคนที่ไม่มีสามีคือจำเป็นที่จะต้องได้รับการอนุญาตจากสามี
อืม
จำเป็นที่อยู่ในสภาพที่จำเป็นจริงๆหมายถึงว่าไม่ใช่ว่าสามีพอแล้วแล้วก็เข้าไปออกไปหาอีกถือว่า เพิ่มเติมมามากกว่าความจำเป็นอันนี้ก็ไม่ได้
อืมครับ
แล้วก็ประการต่อมาคือเมื่อออกไปทำงานนอกบ้านเนี่ยถ้าหากแต่งตัวไม่เรียบร้อยเนี่ยศาสนาขนาดไปละหมาดเนี่ยใส่น้ำหอมไปศาสนายังห้ามเลย
อืม
ถ้าครบเงื่อนไขเหล่านี้เนี่ย
ครับ
ก็ไม่เป็นที่ต้องห้ามเสียทีเดียวในการที่จะออกไปช่วยเหลือจุนเจือ
อืม
สังคมหรือว่าช่วยเหลือจุนเจือ ครอบครัวของเราเองก็สามารถที่กระทำได้เหมือนกันนะฮะ
ครับ อืมครับ
ไม่เป็นที่ต้องห้ามโดยตรงแต่ว่าเรากำลังพูดถึงหน้าที่หลัก
อืม
ของผู้ที่เป็นสามีและก็ภรรยา
ครับ
หน้าที่หลักของสามีเนี่ยคือหาเงินเข้าบ้านหน้าที่หลักของภรรยาคือดูแลที่บ้านแล้วก็ดูแลลูกหลาน
อืม อืม
ตรงนี้คือหน้าที่หลักแต่ว่าถามว่าจะเข้ากันช่วยกันในบางเรื่องได้ไหมไม่ใช่สามีบอกว่าอ๋อนี่เป็นหน้าที่ภรรยาแล้วฉันไม่ดูอันนี้ก็อาจจะผิดเหมือนกัน
ครับ ไม่ใช่แล้วครับ
หรือไม่อีกฝั่งหนึ่งภรรยาเนี่ยบอกว่าหน้าที่ของคุณเนี่ยคือหาเงิน
อืม อืม
แล้วฉันจะจ่ายเงินยังไงก็ได้หน้าที่ของฉัน
ไม่ใช่แล้วครับ
ก็ไม่ถูกเราก็ต้องช่วยภรรยาก็ต้องช่วยประหยัด
อืม
แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยจุนเจือซึ่งกันและกันแต่ว่าเป็นการฉายภาพว่าหน้าที่หลักของเรา
ครับ
ในครอบครัวเราเนี่ยคืออะไรเท่านั้นเอง
อืมครับผมหลังจากที่สามีหาเงินได้มาแล้วเนี่ยนะครับแน่นอนสามีก็ต้องมอบให้กับภรรยาเป็นนาฟะกอฮ์เป็นค่าเลี้ยงดูนะครับพอภรรยาได้ไปแล้วเนี่ยภรรยาจะจับจ่ายตามความต้องการเลยได้หรือเปล่าเพราะบางทีภรรยาเนี่ยเป็นบุคคลที่คุมเงินเลยนะครับหลายๆคนนะครับก็อาจจะมอบหน้าที่นี้ให้กับภรรยานะครับเป็นหน้าที่ในการดูแลเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยนะครับหมายถึงว่าได้เงินเดือนมาเสร็จเนี่ยก็มอบให้กับภรรยาเลยอ่ะเดี๋ยวเตรียมซื้ออะไรเข้าบ้านด้วยนะทำกับข้าวด้วยแล้วก็ภรรยาก็เลยจ่ายจ่ายจ่ายจนบางทีเนี่ยอาจจะมีบางอย่างที่อาจจะผิดพลาดไปนะครับก็ต้องตักเตือนกันนะครับในภาพรวมนะครับหมายถึงว่าเงินที่หามาได้เนี่ยนะครับสามีอาจจะทำงานเพียงคนเดียวภรรยาอาจจะไม่ได้ทำงาน
ครับ
แต่ภรรยาก็มีส่วนเหมือนกันเป็นส่วนที่สามีได้มอบให้กับภรรยานะครับแต่ถ้าหากว่าสามีไม่มอบให้เลยเนี่ยสามีมีความผิด
มีความผิดใช่
นะครับหมายถึงว่าเรามีเงินมีทรัพย์สินที่เราหามาได้เนี่ยเพื่อที่จะเลี้ยงดูครอบครัวเนี่ยแต่เรากลับไม่นำไปมอบให้กับบุคคลที่สมควรที่จะได้รับนาฟะกอฮ์เนี่ยในการเลี้ยงดูเนี่ยก็ไม่ถูกต้องนะครับ
ใช่ฮะอย่างที่เราก็ได้บอกว่า
และ ครับผม
อัรริจาลุกวามูนะอะลันนิซาคือผู้ชายเนี่ยมีความเข้มแข็งกว่าผู้หญิง
ครับ
ที่เรานำเสนอไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วคืออันเหตุผลหนึ่งก็คือเนื่องจากอัลลอฮ์เนี่ยให้ความประเสริฐมากกว่า
ครับ อืม
และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือการที่ผู้ชายเนี่ยให้นะฟะกอกับผู้หญิงเนี่ยเป็นสาเหตุทำให้ผู้ชายเนี่ยมีความประเสริฐมากกว่า
ครับ อืม
มีความเข้มแข็งเนี่ยมากกว่าก็คือตรงนี้อีกเหมือนกันนะฮะ
ครับ อืม
นี่คือในส่วนของผู้ชายในส่วนของผู้หญิงเนี่ยคือด้านการประหยัดนี่ก็เป็นอีกข้อหนึ่งแหละว่า
อืม
จำเป็นต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดประหยัดนี่คืออะไรไม่ใช่ขี้เหนียว
ครับ ไม่ใช่ตระหนี่
ไม่ใช่ตนีแล้วก็ไม่ใช่สุรุ่ยสุร่าย
ครับ อืม
ก็คืออยู่ตรงกลางคืออย่างที่อัลเลาะห์บอกว่าวะลาตัจอัลยะดะกะมักลูละตัน
อือฮึ
อิลาอุนุกิกะอย่าได้เอามือของท่านเนี่ยเอาไว้ที่ต้นคอ
ครับ
หมายถึงว่ามันจ่ายยากเหลือเกิน
อืม
แบบนี้ขี้เหนียวเนี่ยศาสนาห้าม
ครับ
วะลาตับซุตฮากุลลันบัสแล้วก็อย่าใจกว้างจนเกินไป
อืม
คือให้หรือว่าจ่ายจนเกินไปก็คือฟะตักอูดะมาลูมะมะฮซุรอแล้วก็ท่านสุดท้ายก็จะมานั่งเศร้าหรือว่านั่งเสียใจไม่มีอะไรเลยอันนี้ก็ศาสนาก็ไม่สนับสนุนเหมือนกันตรงกลางคืออิกติซอดอิกติซอดคืออยู่สายกลางระหว่างการที่ไม่ขี้เหนียว
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วก็ไม่สุรุ่ยสุร่ายใช้จ่ายอย่างพอดี
อืม
อย่างผู้หญิงก็ตรงนี้มีส่วนช่วยอย่างมากเลยในการที่จะบริหารเงินในบ้านคือรายละเอียดเนี่ยว่าใครจะเป็นคนบริหารจัดการเนี่ยคงแล้วแต่แต่ละครอบครัว
ครับ ครับ อืม
หน้าที่หลักคือผู้ชายหาผู้หญิงเนี่ยเป็นคนใช้จ่ายถ้าหากได้รับเงินมาเนี่ยก็ใช้จ่ายในสิ่งที่มีความจำเป็น
อืม
ในส่วนเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของผู้หญิงเนี่ยก็ไม่ได้ว่าผู้ชายไม่จำเป็นต้องหาเลยใช่เปล่า
ครับ
ตรงข้ามคือก็เป็นหน้าที่ของผู้ชายเหมือนกันที่จะต้องดูแลเสื้อผ้า
อืม
เครื่องนุ่งห่มอาหารการกินยารักษาเราคือทุกอย่างเนี่ยผู้ชายก็เป็นหน้าที่
ครับ
ต้องดูแลส่วนนี้ของผู้หญิงด้วย
อืม
ผู้หญิงนี่คือหลักการอิสลามคือแทบที่จะไม่ต้องให้ความสำคัญอะไรเลยตรงนี้
อืม
เพียงแค่ขอด้านเข้าความจำเป็น
ครับ
ถ้าหากว่าสามีไม่ให้หลักการศาสนามีว่าสามีไม่ให้เนี่ยสามารถที่จะไปหยิบเอาโดยที่ไม่ขออนุญาตได้
อืมครับ
ถ้าหากว่าเงินของสามีมีแล้วก็ไม่ให้เกิดว่าขี้เหนียวเกินไปเนี่ย
อืม ครับ
ศาสนาก็อนุญาตที่จะให้ผู้หญิงหยิบเงินเอาไปใช้ได้
ครับ
แต่ถ้าหยิบเกินไปเกินเนี่ยศาสนาก็ห้ามอีกเหมือนกัน
ใช่ก็เป็นข้อผิดพลาดด้วยนะครับถือว่าเป็นความผิดที่ไปหยิบเกินในจำนวนที่มันไม่เหมาะสมนะครับก็เป็นจริงๆแล้วนะครับถ้าหากว่าเรามีการตกลงกันอย่างดีนะครับหมายถึงว่าภรรยาสามีเนี่ยนะครับให้เวลาในการตกลงกันพูดคุยกันนะครับทุกอย่างมันก็จะเรียบง่ายนะครับโดยที่เรานั้นมอบหมายนะครับการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยไว้กับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับและสิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นกฎเกณฑ์นะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้นะครับเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างมากเลย
ครับ
หลายๆครอบครัวเนี่ยนะครับไม่ค่อยจะมีสิ่งนี้กันด้วยนะครับเป็นเรื่องที่อยากจะมาพูดคุยกันนะครับสำนวนหะดีษนะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้นะครับว่า
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ลายันดุรุลลอฮุอิลาอิมรออะติน ลาตัชกุรุลิซาวจิฮา
อ่า
สำนวนหะดีษนะครับบอกเอาไว้อย่างชัดเจนเลยครับว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ทรงมองไปยังอิมรออะห์ผู้หญิงนะครับผู้หญิงคนหนึ่งที่ลาตัชกุรุลิซาวจิฮาไม่ทำการขอบคุณต่อสามีของนางนะครับวะฮิยะลาตุสตักนาอันฮุและนางก็ไม่รู้สึกพอเพียง หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่สามีนะครับพยายามเหน็ดเหนื่อยนะครับหารายได้นะครับในการเลี้ยงดูครอบครัวเนี่ยในแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยนะครับใช้จ่ายให้กับภรรยาภรรยาไม่เคยขอบคุณเลย
อืม
และภรรยาก็ไม่พอเพียงด้วยในสิ่งที่สามีได้มอบให้นะครับอัลลอฮ์จะไม่ทรงมองดูนางในวันกิยามะห์
อื
โอ้นะครับเป็นเรื่องที่น่ากลัวอย่างมากนะครับดังนั้นสตรีท่านใดนะครับสตรีคนไหนที่ได้แต่งงานแล้วนะครับใช้ชีวิตอยู่กับสามีแล้วแต่ไม่เคยกล่าวขอบคุณสามีของนางเลยเนี่ย
ม
โอ้มันจะตรงกับหะดีษบทนี้ครับอาจารย์นาอีมครับแล้วก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวด้วยและบุคคลที่พระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ทรงมองหน้าในวันกิยามะห์เนี่ยนะครับคือบุคคลที่เขาจะได้รับความเจ็บแสบความเจ็บปวดอย่างมากมายนะครับก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องตักเตือนกันนะครับในฐานะที่เรามาพูดถึงสิทธิระหว่างสามีภรรยาเนี่ยต้องเข้าใจณจุดนี้ด้วยนะครับจริงๆแล้วการขอบคุณเนี่ยมันเป็นกำลังใจนะครับอาจารย์นาอีมครับ
อืม กำลังใจอย่างมากใช่
แค่พูดคำว่าขอบคุณออกมาแค่นี้นะครับผู้ที่ พบกับความเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันนะครับทั้งเดือนเนี่ยนะครับพอได้ยินคำคำนี้นะครับหายเลย
อืม
หายเลยนะครับกับการขอบคุณนะครับกับการเป็นกำลังใจให้แก่กันนะครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับที่ภรรยาจะต้องมอบให้กับสามีด้วยนะครับประหยัดดูแลบ้านใช่ไหมครับที่เป็นสิ่งที่ภรรยาจะต้องรักษานะครับแล้วในเรื่องของการปกปิดความลับ
อืม
เพราะสามีภรรยาเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับต่างคนต่างรู้ถึงไส้ถึงพุงกันเลยทีเดียวนะครับภรรยาก็รู้ว่าสามีเป็นยังไงบ้างสามีก็รู้ว่าภรรยาเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับ
ก็เป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เน้นเอาไว้ด้วยนะครับ
ครับ
ว่าสตรีที่ซอลิฮะเนี่ยต้องมีลักษณะนี้อยู่ด้วย
ใช่ครับ
ครับ
อย่างอิหม่ามกอซาลี
ครับ
รอฮิมะฮุลลอฮ์เนี่ยท่านได้บอกว่าสิทธิของสามีต่อภรรยาหมายถึงว่าภรรยาต้องปฏิบัติต่อสามีเนี่ยคือสำคัญเนี่ยมี2ประการ
อืม
1คือเรื่องการปกปิดความลับและ 2คือการที่ไม่ขอต่อสามีในสิ่งที่มันเกินความจำเป็นด้าน
อืม อืม
เศรษฐกิจด้านรายได้ก็คือเป็นลักษณะของผู้หญิงที่ดีเนี่ยคือปกปิดความลับของผู้เป็นสามีคือเป็นความลับเนี่ยอาจจะเป็นความลับ
ครับ
ในเรื่องใดๆก็ตามที่เกิดขึ้น ระหว่างสามีกับภรรยา
ครับ
หรือแม้แต่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างกันเนี่ยก็ต้องปกปิด
อืม
ถ้าเป็นไปได้คือปัญหาเคลียร์กันในบ้านเนี่ยต้องให้เรียบร้อย
อืม
ไม่สมควรที่จะเอาออกไปข้างนอกเพราะออกไปข้างนอกเนี่ยแทนที่ ปัญหาจะจบไม่จบแล้ว
กว้างขึ้น
ไม่จบกว้างขึ้น
ครับ
แล้วก็คนอื่นเนี่ยเขาไม่เข้าใจถึงสภาพที่เกิดขึ้นระหว่างสามีภรรยาระหว่างเราทั้งสองคนเนี่ย
อืม ครับ
มากกว่าที่เราเข้าใจบางทีเราเอาข้อเท็จจริงไปเสนอแค่บางส่วน
อืม
ไม่ใช่ปกปิดนะปกปิดนี่คือยิ่งร้ายแรง
ครับ
การที่เราเอาไปเสนอบางส่วนเขาเข้าใจไม่ถูกต้องเนี่ย
อืม
แล้วก็มาแก้ปัญหาเรายังไม่ถูกต้องเนี่ยก็เป็นปัญหาในสังคมเหมือนกันเป็นปัญหาในครอบครัวเราเหมือนกัน
ครับ อืม ครับครับ
แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นคือถ้าหากคนที่จะเข้ามาแก้ปัญหาเนี่ยเป็นคนไม่ดี
อืม
หรือเป็นคนที่เขาไม่รักษาความลับ
ครับ
ของเรา แล้วความลับของเราเนี่ยก็จะถูกกระจายไปทั่วเลยเขาก็จะเอามาบอกว่าไอ้ครอบครัวนั้นเนี่ยมันเป็นแบบนั้นแบบนี้ในวันนั้นมาบอกกับฉันแบบนั้นแบบนี้
อืม ครับ
แล้วเราก็จะไม่มีความเสถียรหรือว่าเป็นที่ถูกจับตามองของสังคมนะฮะดังนั้นเนี่ยความลับเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
อืม ครับ
ผู้ชายเองก็จำเป็นต้องปกปิดความลับของผู้หญิงและผู้หญิงเองก็ต้องปกปิดความลับของผู้ชาย
อืม ครับผมครับผมก็เป็นหน้าที่นะครับที่จะต้องมอบให้แก่กันนะครับไม่ใช่แค่ภรรยาอย่างเดียวแล้วแต่สามีก็เช่นเดียวกันครับเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นในสมัยซอฮาบะห์ด้วยครับอาจารย์นาอีมครับ
ครับ
ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเคยนั่งอยู่กับบรรดาซอฮาบะห์หลายๆคนนะครับท่านนบีก็ถามไปนะครับถามไปว่าเนี่ยเวลามีกลุ่มชนเนี่ยมานั่งรวมตัวกันแล้วเนี่ยนะครับก็ต่างจะนำเรื่องความลับของตัวเองเนี่ยมาพูดกันในวง
อืม
หมายถึงว่าภรรยาก็พูดกับภรรยาด้วยกันในวงภรรยาเนี่ยโอ้สามีของฉันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ในขณะเดียวกันสามีก็นำเสนอเกี่ยวกับในเรื่องของภรรยาว่าโอ้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับ
อืม
บรรดาซอฮาบะห์ก็เงียบกันท่านนบีถามว่าพวกท่านทั้งหลายเคยได้ยินในเรื่องนี้ไหมบรรดาซอฮาบะห์เงียบพอเงียบเสร็จบรรดาซอฮาบะห์บอกว่าใช่ มันมีอย่างนี้หมายถึงว่าไม่แปลกนะครับหมายถึงว่าเวลาคนเนี่ยมารวมตัวกันแล้วเนี่ยก็ต่างอยากจะพูดคุยในประเด็นที่ตัวเองชอบและเรื่องของความลับเนี่ยบางอย่างเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่คุยและสนุก ซึ่งบางทีเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดกันนะครับพอคุยแล้วสนุกก็เลยมามีการพูดคุยกันนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยปรามห้ามกับบรรดาซอฮาบะห์เอาไว้นะครับว่าฟะลาตัฟอาลูอย่าได้ทำอย่างนั้นเลยนะครับฟะอินนามามิสลุซาลิกะชัยฏอน มิสลูซาลิกะชัยฏอนหมายความว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับที่มาพูดคุยในเรื่องของความรักระหว่างกันเนี่ย เหมือนกับชัยฏอนอิดาละกิยะชัยฏอนนะชัยฏอนตัวผู้เนี่ยได้ร่วมหลับนอนกับชัยฏอนตัวเมียนะครับในสำนวนหะดีษบอกอย่างนี้นะครับฟีตอรีกในท้องถนนด้วยนะครับ ฟากอชียฮาวันนาสุยันดูรูนนะครับโดยที่อยู่กันอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีมนุษย์เนี่ยเดินผ่านไปผ่านมาเห็นชัยฏอนสองตัวเนี่ยกำลังอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็มนุษย์ก็เห็นว่าชัยฏอนสองตัวนี้กำลังทำอะไรอยู่นั่นคือการนำความลับมาบอก นำความลับในครอบครัวมาบอกนบีบอกว่าเหมือนชัยฏอนตัวผู้ตัวเมียเนี่ยมาอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็มีผู้คนเนี่ยยืนล้อมรอบอยู่แล้วก็เห็นว่าเหตุการณ์เป็นยังไงบ้างนะผมแสดงว่ารุนแรงมากนะกับการที่เอาความลับเนี่ยของคนที่เรารักเนี่ยนะครับไปเปิดเผยกับสังคมนะครับเป็นเรื่องที่น่ากลัวแล้วก็ร้ายแรงอย่างมากเลยนะครับก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องระวัง
ครับ ครับ
เป็นอย่างมากเลยครับ
ก็สิ่งที่อัลลอฮ์ได้บอกอะฮะ วะมินอายาตีอันคอละกอละกุมมินอันฟุซิกุมคือสร้างมาจากตัวพวกเจ้าเนี่ย
อืม
ถ้าพวกเจ้าหมายถึงว่าเราเนี่ยรู้ว่าการที่นำเอาความลับของเราไปเปิดเผยมีใครไหม
ครับ
เอาความลับของตัวเองไปโพธนา
ไม่มีครับ
ไม่มีดังนั้นเนี่ยถ้าภรรยาเราถือว่าเป็นคนหนึ่งของเราแล้วเนี่ย
อืม
เราเอาความลับของภรรยาไปเปิดเผยก็หมายถึงว่าเอาความลับของตัวเองเนี่ยไปเปิดเผย
เอาความลับของตัวเอง อืม
ก็เป็นเรื่องที่ไม่สมควรอย่างยิ่ง
ครับ
ถ้าคนอื่นได้ยิน ศาสนาก็สอนเหมือนกันว่าเมื่อได้ยินสิ่งที่ไม่ดีของคนอื่นเนี่ยศาสนาก็ปิด
อืม
อัลลอฮ์ได้สำทับเลยบอกว่าอินนัลลซีนยุฮิบบูนะอันตะชีอัลฟาฮิชะตุฟิลลซีนอามานูละฮุมอาซาบุนอาลีมุนฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์
อืม อืม
แท้จริงบรรดาผู้ที่รักปรารถนาที่จะให้ความชั่วร้ายเผยแพร่ในหมู่บรรดาผู้ศรัทธาเนี่ย
อืม
ละฮุมอาซาบุนอาลีมเขาจะได้รับการลงโทษอย่างเจ็บแสบทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์
อืม
หมายความว่าคนที่รู้สึกว่าคันปาก
ครับ
รู้สึกที่ชอบเหลือเกินในความลับของคนอื่นเนี่ยแล้วเอามาพูดต่อเอามาเล่าต่อแล้วรู้สึกว่าสบายใจ
อืม อืม
พึงทราบเถิดอัลลอฮ์เนี่ยจะลงโทษคุณไม่ใช่ในเฉพาะในโลกหน้าอย่างเดียว
ครับ
โลกนี้เนี่ยคุณต้องรับด้วย
อืม
ขอแวะเข้าประเด็นอย่างเรื่องข่าวเหมือนกันในหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ย
ครับ อืม
หลักการอิสลามเนี่ยคือปกปิดความผิดความชั่วเนี่ยไม่ให้แพร่กระจายอย่างที่อายะห์เมื่อที่ยกไปข้างต้นแต่หน้าหนังสือพิมพ์ของบ้านเราเนี่ยคือเปิดเผยความผิด
อืม ครับ อืม
สมมติคนไปข่มขืนเนี่ย ผู้หญิงคนหนึ่งเด็กคนหนึ่ง
อืม
ผู้ชายไปข่มขืน
อืม
หน้าหนังสือพิมพ์จะเล่าหมดเลยว่าคนนี้ไปทำยังไง1 2 3 4 5ขั้นตอนจะเล่าหมดเลย
อืม
และสุดท้ายพอบทลงโทษเนี่ยปิดเอาไว้
อืมครับ
เพราะว่าเป็นสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลจะเอามาเปิดเผยเนี่ยไม่ได้แต่อิสลามในตรงกันข้าม
อืม
คือขั้นตอนคุณไม่ต้องบอกว่าคนนี้ไปทำอะไรมาบ้างแต่เวลาที่จะลงโทษเนี่ยต้องเปิดเผยเพราะอะไรอ่ะ
อืม ลงโทษ อืม
มันสิทธิของเขาหรือเปล่าถึงแม้จะเป็นสิทธิก็ใช่
ครับ
แต่ว่าอิสลามต้องการที่จะขู่ไม่ให้คนอื่นเนี่ยทำความผิดตรงนี้
อืม
นั่นคือกุศโลบายที่อิสลามได้วางไว้ว่าเราไม่ต้องการให้ความชั่วเนี่ยกระจาย
ครับ
คือเหมือนกันความลับที่เกิดขึ้นระหว่างสามีภรรยาเนี่ยเราไม่ต้องการให้มันเกิดมันถูกแพร่งพรายไปข้างนอกครอบครัวของเรา
อืมครับก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวนะครับบางทีเนี่ยเราอยู่ในสังคมแบบเนี้ยนะครับในเมืองไทยเนี่ยนะครับจะมีการนำความลับเนี่ยโดยเฉพาะ
นะครับ
gossip เนี่ยนินทากันระหว่างหมู่ดาราเนี่ยนะครับแล้วเราก็นำเรื่องนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับเป็นเรื่องที่น่ากลัวอย่างมากนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะเหมือนกับการที่เราได้ทำตัวเป็นชัยฏอนแล้ว ผู้ชายก็เป็นชัยฏอนตัวผู้นะครับผู้หญิงก็เป็นชัยฏอนเพศเมียตัวเมียนะครับก็เป็นเรื่องที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดไว้อย่างชัดเจนเลยนะครับและอีกเรื่องนึงครับอาจารย์นาอิมครับภรรยาที่จะต้องคำนึงถึงในเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะครับเรื่องของการที่คำนึงว่าตัวเองเนี่ยเป็นเอาเราะห์ ใช่ไหมครับหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่พูดถึงในเรื่องนี้นะครับว่าอัลมัรอะตุเอาเราะห์ ผู้หญิงเนี่ยนะครับเป็นเอาเราะห์ท่านนบีใช้คำนี้เลยหลายๆคนได้ยินคำว่าเอาเราะห์เนี่ยก็พอจะรู้ความหมายนะครับว่าอินนะฮะอิซาคอรญัตอิสตัชรอฟะฮัชชัยฏอนเมื่อใดก็ตามที่นางเนี่ยได้ออกไปจากบ้านชัยฏอนจะคอยติดตามนางควบคุมนางเลยนะครับวะอินนะฮะลาตะกูนุอักรบะอิลัลลอฮ์มินฮาฟีกอริบัยติฮา และสภาพที่นางน่ะจะอยู่ใกล้ชิดกับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุดเนี่ยนะครับก็คือสภาพที่นางเนี่ยอยู่ที่ห้องในบ้านของนาง
อืม
นะครับหมายความว่าการที่จะทำให้ตัวของเรานะครับหมายถึงบรรดาสตรีทั้งหลายนะครับ ใกล้ชิดกับพระองค์อัลลอฮ์มากที่สุดเนี่ยไม่ใช่ออกไปใกล้ชิดข้างนอกแต่สถานที่ที่ดีที่สุดก็คือนั่งอยู่ในห้องในบ้านของนางเนี่ยใช้คำว่าห้องในบ้านด้วยนะครับแสดงว่าเป็นมุมที่มิดชิดนะครับแล้วก็ใช้ช่วงเวลาในการอยู่ในบ้านในการระลึกถึงอัลลอฮ์นะครับจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดเลยทำไมหะดีษนบีได้พูดถึงเรื่องนี้ว่าผู้หญิงเป็นเอาเราะห์และพอออกจากบ้านแล้วชัยฏอนตามครับอาจารย์นาอีม
คือผู้หญิงเนี่ยคือปกติแล้วเนี่ยหลักๆคืออยู่ที่บ้านใช่ไหมครับแต่ออกจากบ้านเนี่ยถ้าจะออกจำเป็นที่จะต้องแต่งกายเรียบร้อย
ครับ อืม
อย่างท่านนบีก็ไม่อนุญาตที่จะให้ผู้ชายเนี่ยห้ามผู้หญิงให้ออกไปละหมาดที่มัสยิดเป็นญะมาอะห์
อืมครับ
อันนี้ไม่ได้ห้ามหมายถึงผู้หญิงเนี่ยสามารถที่จะออกได้แต่จำเป็นต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยคุมฮิญาบเรียบร้อย
อืม ครับ
ไม่ใส่น้ำหอม
อืม
แล้วก็แน่นอนคือชัยฏอนถ้าหากแต่งตัวไม่เรียบร้อยเนี่ยชัยฏอนก็จะมาเข้าอยู่แล้ว
อืม
และไปผู้หญิงอาจจะไม่สวยแต่ชัยฏอนประดับประดาว่าเนี่ยสวยเลยอยู่บนคือเหมือนกับอยู่บนหัวเลยฮะ
ครับ อืม อืม
ว่าสวยผู้หญิงคนนี้เนี่ยสวยจังเลยทั้งที่นางอาจจะไม่สวยเลยก็ได้
อืม
อาจารย์บุคอรีครับบางทีเนี่ยเราทำกลับกัน
ครับ อืม
อยู่ที่บ้านเนี่ยเราแต่งตัวไม่สวยก็เป็นสิทธิหนึ่งที่
อืม
สามีเนี่ยพึงได้รับจากภรรยาคือการที่แต่งกายที่สวยงามเมื่ออยู่ที่บ้าน
อืม ครับ
สามีเห็นเนี่ยพึงพอใจ
ครับ
แต่พอเวลาเราทำกลับกันเนี่ยเวลาออกจากบ้านแต่งตัวสวยเลย
อืม
สามีบางทีก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมแต่งตัว ออกไปข้างนอกแต่งตัวสวย
อืม
แล้วทำไมอยู่กับฉันเธอต้องการที่จะแต่งตัวเนี่ยให้ใครดู
ครับ อืม
ถ้าต้องการที่จะให้ฉันดูเนี่ยคือแต่งตัวอยู่ที่บ้านสิ
อืม
แล้วก็อย่างที่หะดีษที่นบีบอกว่าการแต่งงานเนี่ยโอ้บรรดาหนุ่มสาวทั้งหลายใครมีความสามารถจงแต่งงานก็จงแต่งงาน
อืม อืม
ฟะอินนะฮูอะฆอดดุลินบะซอร
อืม
มันทำให้สายตาเนี่ยลดลง
อืม
เพราะแต่งงานเนี่ยเจอภรรยาแล้วภรรยาแต่งตัวสวยหรือว่าอยู่ทำให้เราเนี่ยพอใจเมื่อได้มองภรรยา
อืม ครับ
แต่ถ้าภรรยาแต่งตัวไม่สวยเมื่ออยู่ที่บ้าน แล้วมันจะลดได้ยังไงอาจจะลดได้แต่ว่ามันไม่
อืม
100% อ่ะ
อืม
พอเราออกไปข้างนอกเอ้ยมันเปรียบเทียบเลยไง
ครับ
ไปเห็นสิ่งที่มันอาจจะสวย
อืม
แล้วก็พออยู่ที่บ้านภรรยาไม่ได้แต่งตัวให้สามีพึงพอใจ
อืม
ก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้นว่าทำไม่ถูกสถานะดังนั้นเนี่ยเราต้องช่วยกันในการที่จะไม่ให้ความชั่วเนี่ยเกิดขึ้นในสังคมผู้ชายเนี่ยจำเป็นต้องลดสายตา
ครับ อืม
ผู้หญิงจำเป็นที่จะต้องสถานะของตัวเองเนี่ยให้ถูก
อืม
เวลาอยู่ที่บ้านแต่งตัวให้สวยอยู่กับสามี
ครับ
เวลาออกจากบ้านระวังตัวอย่าแต่งตัวเปิดเผยหรือว่าต้องการที่จะเรียกร้องคนอื่นให้มาสนใจในตัวเธอ
แต่สังคมปัจจุบันครับอาจารย์นาอีมเป็นเรื่องที่น่าแปลก
ครับ
เรื่องที่น่าแปลกมากๆเลยนะครับเอาวันงานวะลีมะห์เลยอาจารย์นาอีมแวะนิดนึงนะครับเพราะจริงๆแล้วมันเกิดปัญหานี้เกิดขึ้นอย่างมากมายเลยนะครับจริงๆแล้วการแต่งตัวสวยงามของสตรีเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ ไม่ได้เป็นข้อห้ามถ้าหากว่าอยู่ในบ้านนะวงเล็บด้วยนะครับแต่ปัจจุบันกลับเป็นเรื่องแปลกมากนะครับเวลาจะสวยนี่คือออกจากบ้านจะสวยมากนะครับแต่งตัวเป็นความสวยงามที่อยากจะให้คนอื่นได้เชยชมมันฟังดูแล้วมันเจ็บมากเลยนะครับสำหรับบุคคลที่เป็นสามีนะครับเวลาอยู่ในบ้านเนี่ยนางกลับแต่งตัวโดยที่ ปล่อยตัวเลยนะครับหมายถึงว่าไม่ยอมประดับประดาไม่ยอมตกแต่งให้สวยงามแต่พอออกจากบ้านปุ๊บเนี่ยต้องหาชุดที่สวยต้องหาชุดที่ดูดีนะครับและที่หนักไปกว่านั้นใส่น้ำหอมออกไปจากบ้านด้วย ทำไมถึงบอกว่าหนักครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงในเรื่องนี้ด้วยนะครับสำนวนหะดีษความหมายนะครับว่าหญิงใดก็ตามนะครับที่ได้ใส่น้ำหอมนะครับและนางออกจากบ้านเดินผ่านกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใดเนี่ยนะครับและกลุ่มชนนั้นเนี่ยได้กลิ่นน้ำหอมที่มาจากตัวของนางเนี่ยนะครับท่านนบีบอกว่าไงครับว่าท่านนบีบอกเปรียบนางเหมือนกับบุคคลที่ทำซีนา เหมือนคนที่ผิดประเวณีนะครับและสายตาทุกคู่ที่มองมายังนางเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นการทำซีนาเช่นเดียวกัน ดูสำนวนหะดีษสิครับมันรุนแรงมากเลยนะครับกับการที่นางได้ดูแลตัวเองในขณะที่ออกจากบ้านแต่พอเวลาอยู่ในบ้านเนี่ยนางกลับไม่ได้ดูแลตัวเองนะครับก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างมากมายในสังคมด้วย
คือการดูแลตัวเองในบ้านเนี่ยขณะที่นบีออกไปทำสงคราม
ครับ
และช่วงที่จะกลับมาเนี่ยคือนบีบอกให้ซอฮาบะห์เนี่ยเข้าบ้านช้าๆหน่อย
อืม
เพื่ออะไรเพื่อที่จะให้ภรรยาเนี่ยแต่งกายหรือว่าขจัดสิ่งที่ไม่พึงประสงค์เนี่ยออกก่อน
ครับอืม
และพอเมื่อเวลาสามีเข้าบ้านเนี่ยก็จะเห็นภรรยาในสภาพที่นางเนี่ยพอใจที่จะให้เธอเนี่ยเห็นแล้วก็เธอพอใจในตัวนางที่ได้เห็นในสภาพนี้เหมือนกัน
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยคือการแต่งกายที่บ้านหรือประดับประดาให้สามีได้เห็นเชยชมเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมาก
อืม อืม
ปกป้องคือทำให้สามีสบายใจแล้วเนี่ย
ครับ
ยังปกป้องความชั่วไม่ให้สามีไปทำในสิ่งที่ไม่ดีที่นอกบ้านอีกด้วย
ถูกต้องเลยครับก็ต้องดึงดูดกันให้ได้นะครับต้องมอบความดีงามให้เกิดขึ้นในบ้านกันให้ได้ครับเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่นะครับแล้วก็มาพบกันได้ใหม่ในช่วงหน้าครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
นะครับ